โล ทักทายสบายดีและสวัสดี FC แม่สุขุสุคนเด้อ สบายดี FC ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีคือเก่าละพี่น้องเอ้ย มาพบไปตอนค่ำๆ พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ก็สาวสีก็กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยได้ทุกคนเลย อันสาวฟองมันโทรมาชวนไปก้านอีแตนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวสีก็สิขี่รถจักรเฮาผู้เดียวได้ แต่คือย่านอยู่ แต่คือย่านอยู่ทุกคนเลย แต่ย่านได้ไม่ย่านได้ เดี๋ยวสาวสีก็สิเฮาไปข้างในบ้านละ เฮาไปชวนกับเจ้าเนาะ สาวฟอง แล้วก็มีครูว่าหมู่ผู้หนึงว่าแม่นเพ้อพี่น้องเอ้ย สาวสีก็ฟังมีชัดไปเลย เพราะว่าสัญญาณก็มีค่อยมี เพราะว่าฟ้ากระดังฮือๆ อยู่เลย มีหูฝนตกหรือบ่ได้ไป ฝนตกค่ำ ตอนนี้ก็สาวสีก็มาฮอดเฮือนสาวฟองแล้วได้ โอ้ สุดแยะยังมีนอนบ่อีเนี่ย เฮ็ดไปเลยนะ
เผาหน่อ
เผาหน่อไม้
เผาหน่อไม้
บ่รู้ไหมอย่าอุกเลย กินแต่หน่อไม้มื้อเว้น นี่ทุกคน ทีมงานเขาก็มาแล้วเด้ มาครบแล้วเนาะ แม่น้องกิฟแล้วก็สาวสอนเพิ่น
ไปก่อน สำบายดีพี่น้องก่อน
สบายดี
สบายดีเด้อ มื้อนี้ออกกลางคืนได้ มื้อนี้ได้
ออกกลางคืนบ่มื้อนี้
เจ้าของพุ่น
โอ้ย เต็มคลองชื่อ บ่ได้มาดอก
มันยับเย็บยบอยู่
สาวสอน แล้วก็สาวฟองนำทุกคนเลย มื้อนี้สี่ทีมงานเขากะ สี่ทีมงาน ไป จะไปแม่บ่อยนะ
ไปแม่แล้วนี่
โอ้ย
ส่งก่อน
ไอ้ก่อนเห็นจะไปชนบ่ได้ อันนี้สาวสีก็มาฮอดไฮ่สาวฟองได้ทุกคนเลย เสียงเขียดฮ้องแซวแซวเด้พี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ฝนตกเนาะทุกคน เสียงตาควาย ได้ยินเสียงตาควาย เดี๋ยวเสียงตากบใหญ่ชำนาญอยู่ ปอทุกคนเอ้ยนะ เบ็ดกบเขาเจ้าทุกคนเอ้ย ปอตัวนี้มาบ่ ถือได้ทุกคนเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าเบ็ดผู้เด้อนะ ตัวใหญ่เลยเด้ นี่ สีเห็นหอยแล้วทุกคนเลย เฮ้ย สาวฟองคนเอา
มากินเห็ดนี่เนาะ มีสาวสีไม่เอา เดี๋ยวสาวฟองเอาพี่น้องเอ้ย
เพราะเจ้าของมีฟอง มีของใหญ่
ของกะ
สาวสีโคตรมา
เพิ่นติดแต่ล้นๆ
ติดแต่
เอาหอย
ได้ตัวละ
ยัง
<laughs> สาวสีกะเบิ่งเด้ แม่งฝนมันเป็นเอาห้ำ <laughs> มีเลย นี่ทุกคน ตัวแรกแหกมาแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ย เมยเลาะหากเห็นเดี๋ยวนี้แม่น้องกิ๊บเอ้ย <laughs> ขนาด พอแล้วบ่ แสดงว่าเดินนี้นะมันมี พอเดินจะฟ้องมีได้จักโต ม้อยไปก็ไม่ได้ นี่ ตัวที่สองแล้วเว้ย ได้แล้วเด้อ มาแล้ว สาวสีมาแล้วนี่ ตัวที่สองคน ปุ๊บ เนี่ย วิชวนไปจ้อยเฮ้ย สาวสีเห็นติ๊กแตนเขียวอีกแล้วทุกคนไอ้นี่ ปอดหมานแห้ง อยู่ปอมีเอาบ่ เก็บห้าเก็บสิบ นี่แตนเขียวอีกแล้วทุกคนไอ้ตัวคิดเท่าเลยนี่ ปอดเดี๋ยวสีเขาเอาก่อน เช็ดรถไปเช็ดรถไป เช็ดรถไป ตุ๊บหมอตกคนเลย ตัวใหญ่ๆนึงนี่ โอ้ ฮะ อันนี้จังหวะมันมี เสียงกบเสียงเขตเริ่มไปลายก็ได้ ติ๊กแตนคือบ่มี คือบ่เห็นเสียงไฟเขาซะ ไปทางพวกทางมันแล้วไปนี้เนาะ โคน แตนจะชีเห็นนี่เลย นี่ได้แล้วทุกคนเลย ไปยันเมยไปได้ตัวหนึ่ง โอ้สีกาสีได้เมื่อได้ทุกคนเลย มากับอัน เมื่อกับชาวพ่องชวนอันแม่น้องกิ๊บกับอันสาวซอนเพิ่นก็ แวะหาบ้านน้อยเนาะเพิ่นจังซี่ก็ จอดรถอยู่เพิ่นสะพ่องพุ่นละ ยางไปเพิ่นสะพ่องแล้วก็ขี่รถโต้ออกไปทุกคนผู้เดียวได้ มีได้แตนเขาก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเมื่อเบิ่งอยู่ข้างเฮือนนั้นถ้าไม่ได้ก็มีผู้ว่ากินผู้ละ ทุกคนเลย ไม้คือเก้าเป็นดงคือเก้าทุกคนเลย นี่ทุกคนเซซีก็มาฮอตรถแล้วที่เซซีก็ นะ อันนี้ก็สีได้ขับรถมือแล้วทุกคนเลยไม่ได้ถ่ายโตเนาะ เซซีก็มาฮอดเฮือนแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวไปการเบิ่งสวนนี่ตื้มก่อน บางทีมันได้ตื้ม พอได้น้อยอะไรทุกคนเลย แต่ละคนในเซาซีได้หลายกระหมู่ได้ทุกคนเลย แม่น้องกี้ก็ได้ประมาณ5 ตัวบ่ แต่ฟ้องก็แห้งได้2 ตัว สอนอี นี่ โอ้พอได้อยู่ได้ทุกคนเลยนะ ตัวนั้น เห็นบ่ ตัวนี้นำ พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้แก้มเพิ่นจะสีหลายกว่าทุกคนให้ไปพุ่นนะ ไปไกลไปเลยทุกคนเลย อยู่แคมเพิ่นก็มี น่ะ ปอตัวสองเลยทุกคนเลยนะ นี่สองตัว ได้หมดเลย สองตัว ปอตัว ตึบ นี่ทุกคนเห็นนี่แล้ว โอ้ มานคักเลย เพื่อนจะสีกันลายอยู่เด้อ ติดเก่ง มาน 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 นี่ ตึบ นั่งกับชุดรอเพิ่นกัน พอแล้วแรงทุกคนนะ ทุกคน สองตัวอยู่เครือเดียวเลย ปุ๊บ ป๊อด ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ทุกคน ป๊อด มานคักเลยทุกคนนะ นี่ ตัวนี้ก็ทุกคน น้ำฟ้าน้ำฝนเพิ่นก็เอาหำเราได้ทุกคนเลย ไม่เลอะได้ ทุกอย่างที่ข้างหน้าเลย เอาหมด มีเหลือเพิ่นสักอย่างทุกคน ตึบ ตึบ นี่ ให้แล้วทุกคน โอ้ ทุกคนเลย เดี๋ยวสิเข้าไปเอาก่อน โอ้ ตุ หลายเลยทุกคน เบิ่งนี่ ป๊อด สสีมานคักเลยทุกคนเลย นะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เด้ นะ อยู่หลุมให้อีกทุกคนเลย ไปแล้ว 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 ยังตัวนึง ยังตัวนึง ตึ๊บ โคตรมานเลยทุกคน มานคัก มานคัก มันนั่น มีสีเอาอีกปะ ตึบ เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นก่อน ตึบ นี่ เป็นสีกันได้หลายตัวเลยทุกคนเลย มาการอยู่เฮือนอย่างได้หลายทุกคนเลย แสดงว่าสาวสีได้ผู้เดียวมื้อนี้นะ แต่ละคนก็ยกเลิกหมด <laughs> การมีได้ได้ คุณละทุกคนเลยบัดนี้ เดี๋ยวอันมื้ออื่นเช้าคุณละจังพบเดี๋ยวใหม่เนาะทุกคน เดี๋ยวสีก็สิไปหาอาบน้ำอาบใน หาอยู่หานอนก่อนบัดนี้ เตรียมจะสีก็ได้พอส่ำนี้ละทุกคนเลยนี่ อย่าไปการตัวอีกอะ ลอยแข้งนะทุกคนเลย เนาะ ส่ำนี้ก็พอกินแล้วล่ะ สามพอลูกหนึ่งนะ กุ๊ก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  ตื่นมากับเกือบเบ็ดเกือบใกล้ก่อนทุกคนนะ จะไปนึ่งข้าวได้ ค่ะ สาวสีนข้าวไว้แล้วแล้วล่ะ ไอ้ก่อนมันเกลือหมู
เอาเกลือเป็นน้อยอีก
เป็นน้อยอิ่มแล้วบ่อยนะ
อิ่มละ แล้วไปกินน้ำ เป็นน้อยมันมีกินเพิ่มไปห่ำนะ
นี่ดีกว่า
ภาษาเสือตอก
เกลือน้อยพอแล้ว อันนั้นนะลูก
ห่ำนะ
หมูนะเกลือน้อยมันไม่อิ่ม
เดี๋ยวจะว่าสามถ้วย จะสามถ้วย
เดี๋ยวสิไปค้างข้าวกันทุกคนเลยบัดนี้ เพราะว่าค้างมื้อนึงแล้ว ดังไฟค้างมื้อนึงไปแล้วแล้วได้ ไอ้ก่อนมันเกลือใกล้แต่เช้าจะได้ก่อน สีค้างมื้อนึงไปแล้วแล้วทุกคนเลย แล้วก็ต้มหน่อไม้นำได้นะ เดี๋ยวสิไปหาล้างหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตื่นลงมาแล้วก็ข้าวก่อน แล้วก็ให้ก่อนให้เกลือเป็ดเกลือไก่เนาะ ไปหาล้างหน้าล้างตาแล้วจังมาใช้แตนทุกคนเลย ชูโรเป็นไส้ข้าวทุกคนเลย ชูโรแพงเม่มานี่
แต่มันจะกินข้าวอีกนะ
<laughs>
ไม่ทาละ
มีแพงเลยจะกินข้าว เดี๋ยวเทเบิ่งตั๊กแตนก่อนทุกคนเลย มืดอีกนะ มืดยังเข้าตู้เย็นเลย มาไปก้านของเขาอัน จะฟ้องเพิ่นได้ประมาณ 20 ทุกคน มาก้านอยู่แคมเฮือนนี่นะ พอได้กินอยู่ได้ เอาช่างเดินจะย่อม หน้าแม่อึ้ง หน้าแม่เทาะ เลบ เดินแม่ชมสมอย เอาแต่นอแต่โน่น เอาได้ทุกคนเลย ตีเต้นแล้วกัน จานหนึ่งพอดี ก็มีต้มหน่อไม้นำทุกคนในมื้อนี้นะ โอ้ย หนักแน่เลย กินน้อย หาชิม หาชิมตัวไม่ไข่ น่าจะไข่แต่นี่ อู้ ไข่ กรอบ มันเจียวบ่ เอาของกิน กรอบคักอะไรทุกคนนะ สีว่ามันเราไม่ได้สำนีได้เมื่อคืนนี่ ประกันคุณมีได้เลย นี่ เอว พวกเตียนเฮา มาทุกคน อาหารการกินเฮาเช้ามื้อนี้ก็มีประมาณนี้แล้วทุกคนเลย ไม้ต้มยำแจ่วแล้วก็ อันนี้ก็ อันลาบเอ็ดชีนี่เชิญ ชื่อจิโร่ทุกคนเลย แต่เมื่อคืนนี้แล้วเนาะ โคติเตียนนำ ก็พอ เดี๋ยวหาต้นไม้ไข่เอาเบิ่งก่อน แม่ไข่ทุกคนนะ ไข่เตียนอย่างนี้นะ ไข่มันแซ่บๆ ตัวนี้ก็ไข่อีก ค่อยเห็นนะ
นี่ไข่
เห็นบ่ ไข่อีก นี่ลายมันเสีย กินไม่ยำยาก กินคำเริ่มบ้านอยู่
แม่ตัวนี้แม่ค่ะ มีได้แม่ใส่ เอ้ย แม่ไข่
จ้ะ แม่ไข่ หลังจากกินข้าวเช้าแล้ว แล้วก็ไล่งัวไล่ควายเฮาโฮงเฮียนพุ้นละพี่น้องเอ้ย ควายน่ะไล่เฮาแล้วยังงัวเลย นี่ ชีวิตสาวสีแต่ละมื้อก็ทุกคนเลย หาอยู่หากิน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ตามไฮ่ตามนานี่ละ เฮือนกับนาก็อยู่อันเดียวกัน เฮือนกับเถียงนา <laughs> เพราะว่าสาวสีปลูกเฮือนอยู่นาทุกคนเลยเนาะ ล่ามงัวล่ามควายกินหญ้าแต่ละมื้อแต่ละวันกะ โอ้ ควายอยู่เตอพุ้นละ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สาวสีขอฝากส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวสีไปหาล่ามงัวล่ามควายให้มันอิ่มก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าล่ามอิ่มแล้วก็สิผุเว้นทุกคนเลย อากาศมื้อนี้ก็ฝนก็ฝอยๆ ได้ทุกคนเลย นี่ มื้อเช้าก็ฝนตกแฮงเติบ แต่ว่ามีเหิงปะเลอ แฮงแต่มีเหิงเนาะ แต่ตอนนี้ก็ฝนก็ฝอยๆ ทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็สาวสีขอฝากส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อได้ใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมตลอดมา ตลอด <laughs> สาวสีก็ลิ้นไหลไปเลยทุกคนเลย พบกันคลิปหน้าเนาะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย